สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตั้งก่อน นี่ถ่ายแนวตั้งนะ ถ่ายแนวนอนเมื่อไหร่ครั้งแรก โอเค พี่ชมฟ้าจะบอกว่า ตอนนั้นมันไม่กล้าบอกเพื่อนชายเลยแบบ ดูแบบ แบบอมหวานน่ะ รู้เปล่าพี่กว่าไม่ชอบเพื่อนชายคนหนึ่ง เคยทำเป็นแผล สามคน ไม่ได้ทำเป็นแผลทั้งสามคนหรอกทำเป็นแผลสองคน แต่หายแล้ว <laughs> แต่คนที่สองยังไม่ได้ทำเป็นแผลนะทำเจ็บแต่เจ็บมาก เพื่อนมีคนที่มาจากอินเตอร์ด้วย เหมือนเหมือนเพื่อนพี่เฟียส เดี๋ยวเราบอกกัน เพื่อนคนที่ทำเป็นแผล คนที่หนึ่งเอแมนไม่ชอบเลยเอแมนก็เคยทำเพื่อนเพื่อนพี่จุงพาเหมือนกันนะเคยทำไม ตอนที่ไมสาตอนที่ไมหนึ่งขวบอะเอแมน ตีหน้าไมแล้วตอนที่เอ แล้วตอนที่ไมอะยังไม่มีขวบเลยยังเดือนอยู่เลยอะ ค่ะค่ะเอแมนอะหยิกไม แม่ตีเลย <laughs> ไม่บอก คนที่สองพายอ่ะนั่นแหละ ไม่ชอบเลยอะเจ็บมาก คนที่สามบุกลินมัน บุกลินซนที่สุดในโลกเลย
ใครปิดอะไรอีกแล้วเนี่ย
เนี่ยมันทำตรงนี้โอ๊ย ยังเจ็บอยู่เลยเนี่ยโอ๊ยเจ็บมากเนี่ยมันทำตรงเท้าเนี่ย นี่คือแบบเกลียดที่สุดในห้องเลยนะบุกลินอะซนมาก เคยวิ่งชนด้วยบุกลิน ไม่ชอบเลย แต่ผู้หญิงก็เคยทำเหมือนกันนะ แต่ไม่บอกบอกคลิปหน้าบอกพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้บอกตอนเย็นนะ ไม่ไม่โอเคโอเคขอลาไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะ สวัสดี จะมาอีกแล้ว